เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เก้าสิบเก้า Night in the Forest กันอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปสักพักหนึ่งและตามที่ทุกคนได้เห็น นี่คือการอัปเดตของเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองครับ นี่นะครับดูครับ โอ้โห ล็อบบี้อ่ะถูกตกแต่งไปด้วยฮาโลวีนโคตรสวยอ่ะ เออ โอ้โห แล้วเพลงก็โคตรเข้าเลยนะ เพลงแบบ มันเหมือนเราดูหนังผีอยู่อะทุกคน โอ้โห โคตรได้เลย ได้อารมณ์มาก และนี่ครับทุกคน นี่มันมีตุ๊กตานี้อยู่ด้วย แล้วก็เฮ้ย มันคุยได้ เอ้ยเอ้ยกด กดคุยสักหน่อย อ่า สุขสันต์วันฮาโลวีน อ๋อ มี quest มี shop ด้วย น่าจะเกี่ยวข้องกับทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับ เนี่ย มันมีสัญลักษณ์แบบอยู่บนรูปเพชรอะเป็นรูปแบบลูกอม candy อะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ตรงนี้นะ น่าจะต้องไปเก็บสะสมกันมาแล้วก็มาแลกนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู quest กันก่อนดีกว่าครับ เขาบอกว่าเราเขามี quest นะครับ อ่า หลักๆก็คือนะครับ quest เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับ ไปจัดการกับพวกลัทธิไปแบบก็คือไปเล่นเหมือนที่เราเล่นปกตินั่นแหละทุกคน แล้วก็รวบรวม candy มานะ เออ ซึ่ง candy เนี่ยเรามาดูรางวัลดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ รางวัลนี้ เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อาชีพใหม่เหรอ Trick or Treater ไอของพวกนี้ก็น่าจะเป็นของตกแต่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยไปลองกัน เดี๋ยวเราไปเข้า map ไปดูดีกว่าว่า อ่า ไอ Trick or Treat ภารกิจที่เขาบอกเนี่ย มันทำยังไง มันเล่นยังไงนะครับผม เออ ไปลองดูสักหน่อยครับปึ๊บอ่า เข้าเกมมาแล้วนะครับ เกมในเกมก็ อู้ จะตอนแรกกำลังจะพูดเลยว่าไม่น่ามีอะไรเปลี่ยน อ่า มีอยากยงอยากแย่นะครับ เดี๋ยว ถ้าเราตัดต้นไม้ที่มันมีแบบแยแมงมุมอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ปึ๊บ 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 โอ้โห ตัดนานเหลือเกิน อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นแค่แยแมงมุมธรรมดานะทุกคนนะ อ่า โอเค สิ่งที่สังเกตเห็นมานะทุกคนก็คือจะมีฟักทองนะครับ drop ตาม map นะ เออ น่าจะทำให้การใช้ชีวิตของเรานี่ง่ายมากขึ้นนะ แต่ว่า ไอ้ฟักทองนี่มัน มันจะมีหลอกอะไรเราหรือเปล่าวะ เออ แต่ดีนะ ผมว่าใครที่มาเล่นเป็นมือใหม่นะ มาเจอตอนฮาโลวีนนี่ก็ถือว่าดีนะ ทำภารกิจด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วยนะ เพราะว่า drop ฟักทองมาให้เรากินรอบๆนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนกลางวันตอนเริ่มเกมก็ไม่ต้องแบบเร่งหาอาหารมากนะ เพราะว่า ไอ้ฟักทองมันก็อิ่มมากๆนะทุกคนนะ อ่านะ บ้าน บ้านของ fairy นะ ถูกเปลี่ยนนะทุกคนนะ เออเราคุยแล้วเขาจะเปลี่ยนไปไหมอ๋อเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรนะฮะ เก็บดอกไม้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นี่ทุกคนทุกคนทุกคนเอ้ยมันมีบ้านนี้ด้วยว่า อุ้ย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  You need light this house อ๋อเราต้องไปหา candy มาก่อนนะครับ ก็คือไปหา candy แล้วก็มาเปิดไอ้บ้านแบบเมื่อกี้นะ โอเคโอเคนะ เราต้องจัดการลัทธิเปิดกล่องอะไรแบบนี้ตามที่เขาบอกนะครับ พอกลางพอตอนเช้าแล้วแบบมีเสียงด้วยว่ะทุกคน เออมันมีเสียงวังเวงหลอนอยู่นะ หลอนอยู่นะ แต่ก็ไม่มีใครไปหยุดยั้งการผจญภัยของเราได้ครับตอนนี้เราหาฟืนหาไฟนะ เป้าหมายคือการทำให้แคมป์ไฟเลเวลหกนะครับนี่คือพื้นฐานของการเล่นเก้าสิบเก้านะ แคมป์ไฟเลเวลตันเมื่อไหร่นะครับนั่นแหละถึงเวลาของจริงนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลัทธิลัทธิมัน มันมันแต่มันแต่งตัวใหม่เหรอทุกคนมันมีหมวกด้วยว่า เอ้ยเป็นโจรสลัดดาดาดาใช่ไหมมันคือโจรสลัด ต้องจัดการนะครับปุ้ม มาดิน้อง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  เอาตัวไกลก่อนแล้วกันนะตัวยิงไกลปุ้มอ่าโอเค เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะนี่ นี่ทุกคนดูเอ้ยลัทธิแม่งใส่หมวกด้วยว่าอ้าวล้มไปแล้วนะครับ อ่าในเมื่อเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่นะครับเราก็ อ่าสังเคราะห์เขานะครับไอ้สงเคราะห์สังเคราะห์อะไรล่ะไม่ใช่ต้นไม้ อ่ะเกาะโอเคไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันครับผมได้เชื้อเพลิงมาประมาณนึงนะ นี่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 ทุกคนนี่ดูดูดู เดี๋ยวไอ้คนคนไอ้ลัทธิค่อยว่ากันครับนี่ทุกคนดู นี่ กวางแต่งตัวเอาไปไหนล่ะเอาไปซะแล้วกวางแดคิวล่าของเรานะครับ แม่กำลังจะชมเลยว่าน่ารัก อ่ะ ไอ้พวกนี้นะครับจัดการนะครับเขาบอกว่า ถ้าตามหน้า quest นะก็บอกจัดการลัทธิที่มาเป็นเว็บเบฟนะก็คือจะลัทธิแบบประจำวันเนาะ เราจะได้ลูกอมด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะ ปึ๊บอ่ายิงไป ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เอาว่ะทุกคน อ่ามีเสียงแบบนี้คือเสียงของกลางวัน ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวนะเราคราฟอะไรได้ไหม มีของใหม่ไหมก็เท่าที่ดูยังไม่มีนะ อ่าเรามีเทียนสองอันนะครับเดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านก่อนเลยนะ เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเราอยู่ใกล้เราสุดนะ อ่ามีเสียงเด็กร้องมาสักหน่อยปึ๊บดรอปอ่านี่เราก็เปิดเลยเคาะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม Trick or Treat นี่ฮาโลวีนรู้จักไหมลุง หุ้ย ลุงบอกอ่าเอาไปรู้แล้วเอาขนมไปอ่า แล้วเราก็ได้ขนมอ๋อนี่ไงครับทุกคนเรามา Trick or Treat แล้วเราก็จะได้ขนมนะ เราเคาะอีกได้ไหม Have you visit house what for อ๋อเราต้องรอก็คือเหมือนเราไปซ้ำบ้านเดิมได้นะแต่มันต้องรอ reset ก่อนนะครับโอเค โอเค โอเค เดี๋ยวนะ มีบ้านใกล้ๆอีกไหม จำได้ว่าแถวๆนี้มีนะ แต่ว่าเราจะไป Trick or Treat ได้ก็คือตอนกลางคืนนะครับทุกคน อ๋อ นี่ ในแผนที่มีนะครับทุกคน อ่า สัญลักษณ์แบบว่ามีแสง อันนี้คือเราไปจุดเทียนแล้วนะ เออ มีใกล้ๆด้วยเว้ย เออ ในแผนที่มีนะครับทุกคน สบายใจได้นะครับ ถ้าใครกลัวจะหลงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านที่มันมีแสงสว่างกันดีกว่านะครับทุกคน เอาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ อยู่หลังถ้ำเด็กนะ อ่า บ้านตรงนี้ เราได้ยินเสียงหมาเห่าหอนนะครับ เราไม่สนใจครับจังหวะนี้ครับ เพราะว่าเราต้อง Trick or Treat Trick or Treat ครับ มีใครอยู่ไหม อ่า Trick or Treat สุขสันต์วันฮาโลวีนครับ ขอลูกอมหน่อยได้ไหม อุ้ย เมื่อกี้ถ้าเป็นใครขวัญอ่อนก็ตกใจอ่ะ โอ้ อุ้ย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  แล้วมันถอดยังไงล่ะเนี่ยไอหมวกเนี้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยนะครับ อ่า จัดการหมาก่อนนะครับ จังหวะนี้ อืม ไม่ให้มากวนเรานะครับ นี่แล้วเราก็ได้ลูกอมนะครับผม นี่ กินไปเลย เก็บมาเลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมสั้นๆเนาะ มารีวิวให้ดูว่าฮาโลวีนเนี่ย ในอัปเดตแรกของ เก้าสิบเก้า Nights in the Forest เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มมาค่อนข้างโอเคนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ พอใครรู้วิธีการสะสมลูกอมแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมมาล่าลูกอมกันนะครับผม ง่ายมากนะ แค่เอาเทียนไปจุด แล้วพอตอนกลางคืนนะครับ ก็ค่อยไป Trick or Treat ที่บ้านหลังนั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ลูกอมมาเนาะ เก็บสะสมแล้วก็เอาไปแลกนะครับผมนะ เออ ประมาณนี้แล้วกันครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ